ยากจนท่านมีความรู้จบฮาร์วาร์ดเป็นลูกของข้าบดีที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยแต่ท่านทำตัวพื้นเพื่อให้คนอินเดียเรียนรู้และคนอินเดียถึงยอมรับท่านแต่คนไทยเราไม่ใช่เรามีตัวแบบที่ดีที่สุดอยู่แล้วที่คนทั้งโลกเขาเคารพนับถือก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
แต่ว่าคนไทยหลายคนถูกปลูกปั่นแค่ปีสองปีด้วยโทรทัศน์ฟรีจานดาวเทียมฟรีจากผู้ร้ายคนชั่วร้ายที่ไปปลูกปั่นเนี่ยทำให้มีความรู้สึกเกลียดชังต่อผู้ที่มีพระคุณที่สุดของประเทศชาติก็คือราชวงศ์จักรีเนี่ยได้นั่นคือความที่เรามีฐานที่ไม่แน่นนั่นเองเมื่อเรามันไม่แน่นคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีศาสนา ผมอาจจะคิดขัดแย้งกับท่านผู้ชมจำนวนมากมายเพราะว่า
ครับ
indicator หรือตัวชี้วัดของการมีศาสนาคืออะไรยกตัวอย่างเรื่องศีลศีลห้าเนี่ย
ครับ
คนพุทธควรจะถือศีลห้าท่านอาจจะถามตนเองถามคนรอบข้างว่าถือศีลห้าครบไหม ไอ้เรื่องโกหกนี่ก็ผมก็เชื่อว่ารัฐบาลนี้ทั้งชุดไม่มี ไม่ไม่ได้ถือศีลข้อนี้
ครับ
เมื่อไม่ถือศีลข้อมุสาแล้วข้ออื่นก็ทำได้โดยที่ ถ้าเขาทำได้ทุกข้อเขาก็ไม่ได้นับถือพุทธ
ครับ
แล้วเขานับถือศาสนาอื่นหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะคนที่โกหกเท่านั้นประชาชนส่วนใหญ่ล่ะไม่ใช่ว่าคนที่ไหว้พระแล้วจะนับถือพุทธไม่ใช่คนที่บวชแล้วคือหมายถึงว่านับถือพุทธไม่ใช่นั่นคือไอ้ตัวข้างนอกเท่านั้นเองนะ
ครับ
จิตใจของเราเป็นยังไงผมเชื่ออย่างเดียวครับถ้าคนไทยนับถือศาสนา ไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นยิวเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีศาสนาในใจเนี่ยประเทศชาติเราจะรุ่งเรืองกว่านี้มากมายหลายร้อยเท่าครับ
ครับเพราะคนที่มีอำนาจในวันนี้เนี่ยถ้ามองจาก ที่ท่านมอง เขาเขามีความเข้าใจถูกไหมครับที่ว่าเขามองว่าเมื่อเขาบริหารธุรกิจสำเร็จ ได้มีความร่ำรวย ก็จะใช้วิธีการนี้แหละไปบริหารประเทศ แล้วก็เชื่อว่าวิธีการที่เขาทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการโกง แบบสุจริตก็ตามหรือโกหกสีขาวก็ตามมันก็จะเป็นวิธีการนำพาประเทศไปแข่งขันกับทั่วโลกได้ทฤษฎีนี้มันมันมัน
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินท่านได้พูดโกงแบบสุจริตนี่ <laughs> ศัพท์ใหม่เพราะครอบครัวผมสอนมาเลยว่าเรื่องทุจริต
ครับ ครับ
ไม่มีข้อยกเว้นนะ
ครับ
คือทุจริตคือทุจริตห้ามทำ ถ้าท่านที่นับถือก็นับถือศาสนานับถืออะไรต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะรู้ว่า คือคนทำดีเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนทำชั่วถึงมีไม่เงินแสนสี่แสนล้านก็ไม่มีที่ซุกหัวนอน
ครับ ครับ
ชัดเจนมากครับ
มันถ้าเชื่อว่าการทำแบบนี้ไปบริหารประเทศสำเร็จประเทศชาติหลังจากคนที่มีความเชื่อแบบนี้ไปมีอำนาจ
คน
สุดท้ายประเทศไทย
ก็พัง และที่เขามีอำนาจก็เพราะว่ามีคนแบบเขาเยอะ
ครับ
คนที่เชื่อว่าเขาพูดถูก นั่นก็คือคนที่ไม่มีหลัก
ครับ
คนที่ไม่มีหลักก็คือคนที่ไม่มีศาสนาไม่รู้ว่าศาสนาพุทธสอนอะไร ถ้ารู้ว่าศาสนาพุทธสอนอะไรเขาก็จะไม่นับถือคนอย่างทักษิณชินวัตรแน่นอนนะครับและคนอย่างสมุนของไอ้เจ้านี่มากมายก่ายกองที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะการทุจริตคดโกงการพูดจามดเท็จเนี่ยเราจับได้นับครั้งไม่ถ้วน
ครับครับ ครับ
ไม่ต้องเป็นคนที่มีความรู้ชาวบ้านก็รู้ว่า เรื่องนั้นไม่ถูกเรื่องนี้ไม่ถูก
ครับ
แต่เขาทำได้ไอ้การแสดงแบบนี้ก็สะท้อนถึงวิธีคิดของเขาเป็นคนไม่สุจริตเราจะยอมให้คนที่ไม่สุจริตมานำเราเนี่ย
ครับ
ท่านไม่รังเกียจหรอครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นคำถามกลับไปที่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านที่นั่งชมรายการอยู่ในเวลานี้นะครับฟังถึงเวลานี้ท่านจะทราบว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความมั่นคงภายในปัญหาเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศมีหลักการมีวิธีการมีความสุจริตมีความรู้ความสามารถที่จะแก้ไข ปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนที่จะเข้าไปแก้ปัญหาได้เคารพต่อหลักการ และวิธีการแก้ปัญหานี้หรือไม่ ก็เลยคิดว่าคนที่จะทำในสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องถามว่าคนที่จะแก้ปัญหาได้ก็ต้องเป็นคนที่มีศาสนาในหัวใจนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ต้องครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับทุกสายที่แสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับท่านสามารถที่จะรับฟังและรับชมความคิดความเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิด้านความมั่นคงได้ทุกๆวันพุธนะครับวันนี้ผมได้เลิกมือนานและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยและผู้ทรงคุณวุฒิต้องลาท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ